หล่อเท่หล่อเท่ ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมโน้ตคุงนะครับพอดีว่าวันนี้ก็ จะไปออกทริปครั้งแรกนะครับผมดูว่า จะออกทริปได้ไหมวันนี้ ก็มากับ pcx 150 ครับดูดิรถเยอะมากเลย วันนี้ก็จะไป ที่ไหนนะ ไปแบงแห่งนะครับผม มา โอ้ยรถเยอะมาก วันนี้ก็มา test กล้องอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้ใช้นานนะครับ รู้สึกว่าเช้านี้ก็เย็นนะผมเนี่ยเย็นมาก ปกตินี่ร้อนจริง <laughs> ปกติร้อนมากนะครับเนี่ย วันนี้นี่ก็เย็นๆหน่อยนะครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ น้ำมันก็จะหมดละ มา เดี๋ยวผมไปรับเพื่อนก่อนนะครับพอดีว่าเพื่อนเราอยู่หน้าวิไลนะครับผม โอ้ดูสิมีคู่รักด้วยอิจฉาเขาจริงๆแต่ว่าหลบเขาหน่อยอันตราย นี่หรือเปล่าวะ นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่วาทูลเหรอ
ใช่
ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เธอ
เดี๋ยว
ไหนทักมาซิว่าอยู่ไหนอย่างเงี้ย
ก็น่าขึ้นไม่ได้
น่าจะเมาแล้วมั้ง
ก็บอก RPK อะไรไม่รู้นะ
อะไรอ่ะไม่มีอะไร
มีคนเตือน
<laughs> โดนเลยโดนเลยโดนเลย เหมือนกลัวครับน้องๆ ไหนมันอยู่ไหนแล้วเธอ
เน็ตหายไปเลยอ่ะเน็ตไม่มาก
เธอไม่มีเน็ตไม่ใช่เหรอ มันอยู่ไหนแล้วอ่ะไม่เห็นหน้าเลย นี่ไงหลังเธอนี่ไง
อ๋อไปดิ เราเติมน้ำมันก่อนเนาะ เออไป
พอดีเพื่อนมานะครับเนี่ย ไปกันเถอะเดี๋ยวก็ต้องไปแวะบ้านเพื่อนที่นะครับเนี่ยอยู่แม่ริมนู่น พอดีว่านัดกันไว้นะครับ ถ้าเป็นปกตินี่เสาร์อาทิตย์นี่โหสาวเยอะนะแถวเนี้ยแต่ว่า <laughs> แต่ช่วงนี้เป็นวันหยุดเนาะวันนี้ก็วันศุกร์ด้วย วันศุกร์นี่วันหยุดนั่นแหละ เที่ยวสบายเลย รถไม่ค่อยเยอะ เธอเติมน้ำมันเหรอ เติมน้ำมันเหรอ
เออเติมที่ไหนล่ะ
เรา เติมเนี่ยดิแต่ว่าเราไม่ได้กดตังค์มานะเธอ
โอนก็ได้มาในบริษัทอ่ะ
โอนเอาเหรอ จะโอนเอาเหรอ <laughs> ไม่ทันใจไม่ทันใจ ไม่ทันใจวัยรุ่น เธอเดี๋ยวเราไปกดตังค์ก่อนนะ เอาตังค์ในบัญชีเธอก่อนได้ไหม
อืม
400นะ กดตังค์แป๊บหนึ่ง โอเค
กดเท่าไหร่
กดมา500
อ๋อ
ไม่ใช่ในบัญชีในกดตังค์นะบัญชีเธอเก็บไว้กินอ่ะ
เก็บไว้กิน
อืม
ไอ้ที่พี่ชัยโอนมาให้นั่นเหรอ
ใช่
อ่า
เอา95เต็มถังครับผม อ่ะเธอ
มันขึ้นอ่ะ
โลสิ ไป ออกเดินทางกันได้
ไป
ไปยังไปยัง ใช่ เอากระเป๋าตังค์ไว้ในนั่นก่อนเธอก่อน ให้นำใช่ไหม ไปกันเถอะ ดูด้วยค่ะข้างหน้าสวยมากเลยครับเนี่ย อยากได้สักคันนั้น แจ่มๆเลยนะ อันตรายนะอันตรายนะ อันตรายนะอันตรายนะ โอ้รถคันนี้ก็สวย วัดได้ ข้าทะเลข้าทะเล อ๋อ แล้วครับไปเลยครับ
อืมอืม
นี่เป็นไงครับมีน้ำใจแค่ไหนอ่ะเออ น้ำใจให้เพื่อนร่วมทางนะ โอ้รถติดโอ้รถติด
ไม่เรื่องอยากโจ้เลยว่ะ
ขับรถคันนี้ก็ได้หรอ
หล่อเท่หล่อเท่ เมินกว่าเมินกว่า
จะไปต่อไปขยันนั่งรถ
ถ้ารถกำมารถมาเหมือนพักเลย
หาภาคถึง6 ครึ่งชั่วโมงว่ะรออยู่ปั๊มอ่ะ
<laughs> ชิวๆในที่มีข้าวอยู่ข้าวเฮ้ย
หน้าให้เหมือนมีร้าน เข้าไปภาคการเมืองไงบ่มีขาดมันอยู่
เออมันพักคนงานอะไรปะ
เออมันมีขาดอยู่อ่ะ
วันนั้นรถไหวไหม ไหวอยู่ไหม รถไหวอยู่ไหม รถเราไหวอยู่ไหมรถอะไหวอยู่เนาะ
นะกระเป๋าเสื้อผ้าที่ตัว
ห้ามาสามตัว
หามาหน่อยคือหามาตัวเดียวใจตัวนี้ก็ตัวนี้ไป
ห้าเผื่อเฉย เผื่อเผื่อผู้การผู้กับการที่อ่ะมุมเหมือนกันนะเผื่อมาสามตัวเลย
ไป
อะไรเธอ
เขาเอาไปให้
เอามากี่ตัว
อ๋อ
เอามากี่ตัวเสื้อผ้า
เนี่ยมาเลย
ได้มาเหรอ
อะไรนะ
เอาเสื้อผ้ามากี่ตัว
เอามา
อ่า <laughs>
เจอเราสาวเขาอยากโต
หนักไปเลยไปเลย
2,000 years later.
โอ้จอดสักไกลเลยเฮีย
<laughs>
จอดเข้าห้างก็ได้เฮีย
เอามาตันเลี้ยวอะตะแก่
เฮียบอกว่ากินไก่ก็มันมีไก่ย่างไอ้เฮีย
ได้ยินว่าไปไก่ก็ฮะก็งงอยากไปไก่วะ
แล้วว่ากินไก่ก็ไอ้มันมีไก่ย่างข้างห้างนี้
<laughs> อะไรงงแผ่นไก่วะ
ไก่ห่าถามนี่มาเดี๋ยวไก่อ่ะมาคนเดียวครับพี่ ไป
ไปกินข้าวหิวข้าวแล้วไหม เดี๋ยวเรากินข้าวนะครับ
ที่เขานี่มาโคตรขวายดูแดดฮ้อนเปรี้ยงๆเนี่ย
เดี๋ยวเขาไม่เปลี่ยน
เขาก็โหดมันเลยเนี่ย
โอ้โหรถสิ
ถ้ามี
บนผ้าแดดร้อน
นี่ผมพูดถึงเดียวได้เลย
<laughs> ขวดน้ำมัน คิดเอาน้ำมันมาหน่อยคิด
เออ ไปแหงไม่ได้ที่พกกันมาตลอดแล้ว
อ๋อไม่อยากเอาน้ำมันหมดปั๊มน้ำมันเหรอ
ชอบมดต่างๆเลยกะไม่ชอบมดไอ้ตรงป้ายอะวะประตูไอ้อย่างนู้นน่ะชอบไปมดที่ห้างน่ะของไง
อ๋อ
เป็นทางก็ช่างเถอะมันจะไปมดแถวห้างเมื่อกี้ เออ แต่ว่ารถอื่นเป็น
อยู่พวกเราก็ทำการกินข้าวนะครับหิวข้าวมากเลยเดี๋ยวเจอกันรอบหลังครับผม
รถทาง มดไอ้ทาง ป้ายตลอดเลยเนี่ย
นี่ใครต่อ
ไป
ข้าวหมูใคร